ว่างๆเราก็มา สูดอากาศอันบริสุทธิ์นะครับ มาชื่นชมลมที่มาจากน้ำเย็นๆนะครับ ให้เย็นกายสบายใจนะครับ ก็ความเหนื่อยยากจากการตรากตรำทำงานในแต่ละวันก็สามารถผ่อนคลายและหายไปกับสายลมได้นะครับ เพียงแค่เราเอาตัว หนีออกจากสิ่ง ความวุ่นวาย แล้วก็เอาตัวเองมาผ่อนคลายกับสายลม ให้สายลมกับสายน้ำชำระความเศร้าหมองของจิตใจ ความวุ่นวายต่างๆ ก็จะหายไปกลายเป็นพลังอันบริสุทธิ์นะครับ ตอนนี้เรามารับพลังกันเต็มๆสูดหายใจได้เต็มปอด คำว่าสูดหายใจให้อิ่มเป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะว่าลองหาที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์แล้วก็ สูดหายใจเข้าเต็มปอด เราสามารถสูดหายใจเข้าไปลึกๆได้อีกนะครับ แล้วเราจะรู้สึก ผ่อนคลายนะครับ พวกเราลองดูนะครับทำตามนะครับ พยายามสูดหายใจเข้าไปแล้วกั้นมันไว้ เก็บมันไว้ในลึกๆข้างใน แล้วค่อยๆปล่อยมันออกมา แล้วเราก็จะรู้ว่า ความสุข หาได้ไม่ยาก ครับผม ความสุขหาได้ง่าย ๆ อยู่ที่ลมหายใจของเรานั่นเอง เพียงแต่ว่าเราหาอากาศที่บริสุทธิ์ มีลมเย็นๆ แดดอ่อนๆ ให้ผ่อนคลาย จากนั้นเราก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ปล่อยออกมา แล้วเราก็จะรู้ว่าความสุข หาไม่ยากครับท่าน ก็ ว่างๆก็มาเยี่ยมชมกันนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยยางอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ช่วงเย็นๆหลังเลิกงานคือวันผ่อนคลาย ที่ดีที่สุดครับ คือเวลาที่ผ่อนคลายได้ดีที่สุด เพราะช่วงนี้อากาศจะเย็นสบาย มีความสุขอย่าบอกใครเลยครับ รับรอง ดีแน่ๆมาตรงนี้ดีแน่ เยี่ยม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านขณะนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยยางนะครับอำเภอปักธงชัยและอำเภอเมืองเป็นเขตรอยต่อนะครับ ระหว่างอำเภอปักธงชัยและอำเภอเมือง เป็นเขตรอยต่อกันนะครับ เราดูบรรยากาศภายรอบนอกนะครับ 360 องศา ที่เราเห็นอยู่ข้างหลังก็คือเป็นอ่างนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยยางนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีการประมงน้ำจืด ฝั่งทางนู้นก็จะที่เราเห็นฝั่งทางนู้นก็จะมีการตกเบ็ดกระตุกเบ็ดกันนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ก็มีหว่านแหหาปลากันตามปกตินะครับ เป็นแหล่งการประมงน้ำจืดของแถวนี้ก็พอได้อยู่อาศัยได้กินกันนะครับ ก็มีแหล่งน้ำทำการเกษตรกัน ตรงนี้อุดมสมบูรณ์ครับเป็นแหล่งน้ำที่ มีน้ำตลอดปี ตอนนี้ถือว่าน้ำน้อยนะครับ ถือว่าเป็นน้ำน้อยเลยแหละ ก็ทุกปีน้ำจะขึ้นสูงกว่านี้เยอะเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะเข้าสู่ภาวะอะไรนะเอลนีโญประมาณนี้อาจจะแล้งนานนะครับ ตอนนี้อ่างเก็บน้ำห้วยยางก็ถือว่ายังเก็บกักน้ำไว้ได้บ้างนะครับ ก็ยังไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็ยังพอทำการพอสำหรับทำอุปโภคบริโภคนะครับของชุมชนภายในภายรอบนอกตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นแหล่งน้ำเป็นสายเลือดนะครับ น้ำคือสายเลือดใหญ่ในการทำการเกษตรนะครับ ถ้าแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ พืชพันธุ์ธัญญาหารก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยเศรษฐกิจก็ดีตามไปด้วยนะครับ มันเป็นของเกื้อกูลกันนะครับ แหล่งน้ำแหล่งเพาะปลูกแล้วก็ชีวิตคนจะไปด้วยกัน น้ำคือชีวิตชีวิตคือน้ำน้ำให้ชีวิต แล้วก็ชีวิตเราก็ต้องพึ่งพาอาศัยน้ำนะครับ ก็ดูบรรยากาศกัน ก็สวยงามครับ ลมแรงบรรยากาศตอนหลังเลิกงาน เช่นนี้ก็ได้มีโอกาสมาสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ ก็รู้สึกว่าได้เต็มปอดลมแรงมาก ลมแรงมากดูผมปลิวสยายสรวยสวยเก๋จริงๆเลยเชียวนะครับ ก็เอามาดูบรรยากาศฝั่งทางนู้นกันนะครับ ผมที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยยางนะครับ ตรงนี้คือประตูน้ำนะครับ ที่เปิดประตูน้ำฝั่งทางนู้นเห็นไหมครับ โอ้กว้างไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ ก็เป็นแหล่งการประมงน้ำจืด และก็แหล่งน้ำในการทำการเกษตรของผู้คนรอบบริเวณแถวนี้นะครับ ก็ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ก็ได้อาศัยแหล่งน้ำแม่น้ำแม่คงคานี่แหละครับ ช่วยเลี้ยงชีวิตของทุกคนนะครับให้มีชีวิตอยู่ได้ พระแม่คงคาพระแม่ธรณีนะครับ เป็นสิ่งที่ทุกคนก็เป็นธรรมชาติที่พวกเราควรเคารพบูชานะครับ ไม่ทำร้ายธรรมชาติถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ตรงนี้คือเส้นทางตรงสันเขื่อนจะว่าสันเขื่อนก็ได้นะครับ ก็เป็นสันเขื่อนของอ่างเก็บน้ำก็ตอนเย็นก็จะมีผู้ที่ชอบออกกำลังกายนะครับ ออกมาวิ่งออกกำลังกายสูดอากาศบริสุทธิ์ครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะครับ ตอนนี้ยัง4โมง4โมงกว่าหนุนตอนเย็นๆนะครับ ก็จะมีกลุ่มผู้รักสุขภาพนะครับ มาวิ่งเล่นกัน มาวิ่งออกกำลังกายกันนะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลาเลิกงานนะครับ น้องๆจากโรงเรียนอ่างเก็บน้ำห้วยยางนะครับ ก็ได้เวลาเลิกเรียนก็เดินทางกลับบ้านกัน ผ่านตรงนี้ครับเป็นที่สัญจรไปมาถนนหนทางรู้สึกว่าสวยงามนะครับ สะดวกสบายครับน้องๆ ดูฝั่งทางนู้นนะครับ น้องๆขับขี่จักรยาน กลับบ้านด้วยความสุขนะครับ มีคนหลายคน <laughs> ก็เป็นชีวิตวิถีชีวิตของชนบทนะครับ เลิกงานกลับบ้านอย่างมีความสุขนะครับ จากนั้นก็มาวิ่งเล่นกันแถวนี้ ก็ตรงนี้คือที่ที่ให้ชีวิตแก่ ทุกๆคนนะครับ แหล่งน้ำ ก็เป็น วิถีชีวิตนะครับของชนบท เอา ครับน้องๆเลิกงานก็เลิกเรียน น้องๆเลิกเรียนก็กลับบ้านกัน ตามปกตินะครับ รู้สึกว่าเด็กๆเขามีความสุขนะครับ มาสูดอากาศอันบริสุทธิ์ตรงนี้ก่อนกลับบ้านนะครับ ก็ ระหว่างทางก็จะมีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะหาจับตั๊กแตน <laughs> จับตั๊กแตน แล้วก็พอได้เป็นอาหารเย็นกลับบ้าน สมัยก่อนก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ทุกวันนี้คงไม่มีแล้วล่ะครับแต่เด็กทุกวันนี้เห็นไหมครับเขาก็หยุดลงมาเล่น มาหาชื่นชมความงามตามธรรมชาติของพวกเขานะครับ เก็บ ลูกผลไม้รากไม้กิน ก่อนกลับบ้านนะครับนู่น วิ่งลงไปเล่นกันแล้ว โอ้โห ดูพวกเขามีความสุขกันนะครับ ดูลงไปเล่นกันในแม่น้ำ เด็กพวกนี้จะเกิดมากับน้ำเขาจะไม่กลัวน้ำนะครับ เด็กทุกคนแถวนี้น่าจะว่ายน้ำเป็นกันทุกคน ดูเขามีความสุขกัน เต้นรำบนเกาะแก่งอย่างมีความสุข นะครับ ดูพวกเขาสิครับ เป็นชีวิตที่น่าอิจฉานะครับ ชีวิตในชนบทที่คนในเมืองคงไม่ค่อยได้เล่นดินกันแบบนี้ ก็น่ารักดีครับ เด็กน้อยจากโรงเรียนบ้านอ่างเก็บน้ำห้วยยางนะครับ ดูเขาน่ารักดีน่ารักดีครับ แต่ว่าควรอยู่ใน สายตาของผู้ปกครองนะครับ ตรงนี้ก็ ถ้าปล่อยให้เล่นไปเด็กเล่นกันบางที ตกน้ำป๋อมแปมไปอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นน้ำลึกหรือน้ำตื้นก็ทำให้ เด็กหรือใครที่ เล่นน้ำเสียชีวิตได้นะครับ ขณะนี้มีลมพัดแรงนะครับ ก็เป็นลมที่มาจากแม่น้ำนะครับ เย็นสบายมากๆเลยครับ บนท้องฟ้ามี เมฆหนานะครับ ป้องกันแสงแดดเอาไว้ได้ทำให้แสง UV ไม่มาระคายผิวนะครับทำให้ผิวเราไม่เสียไม่ดำโอ้ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเปลือกหอย จริงๆแล้วตรงนี้มีหอยเยอะนะครับ ชาวบ้านก็มาหาหอยแถวนี้เพื่อไปบริโภคแล้วก็ไปขายได้นะครับ หอยตรงนี้จะเรียกว่าหอยสี หอยกาบ หอยลาย หอยกิบกี้ หรือหอยอะไรต่างๆ ก็ไม่ทราบนะครับที่เขาเรียกกัน ก็จะเป็นหอยกาบนะครับ ก็สามารถบริโภคได้นะครับ อร่อย ผัดกระเพราได้อร่อยยิ่งนักแลนะครับ ก็อยากให้เอาไปชิมกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงชายหาดนะครับ มีคลื่นกระทบฝั่งอย่างเป็นระลอกนะครับ คลื่นไม่สูง คลื่นไม่แรงเหมือนทะเลนะครับ แต่ว่ามันบ่งบอกถึงการมีลมพัดเอื่อยๆนะครับทำให้เรารู้สึกเย็นสบายเลยทีเดียวนะครับ ดูสิเสียงคลื่นกระทบฝั่งดังจ๋อมแจ๋มนะครับ ไม่ดังสู้ซ่าเหมือนคลื่นทะเลใหญ่ แต่ก็ทำให้เรารู้สึกเย็นสบาย และก็มีความสุขผ่อนคลายนะครับ หลังเลิกงานพยายามสูดหายใจเข้าไปแล้วกั้นมันไว้ เก็บมันไว้ในลึกๆข้างใน แล้วก็ค่อยปล่อยมันออกมา แล้วเราก็จะรู้ว่าความสุขหาได้ไม่ยากครับผม ความสุขหาได้ง่าย ๆ อยู่ที่ลมหายใจของเรานั่นเอง เพียงแต่ว่าเราหาอากาศที่บริสุทธิ์ มีลมเย็นๆ แดดอ่อนๆ ให้ผ่อนคลาย จากนั้นเราก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ปล่อยออกมา แล้วเราก็จะรู้ว่าความสุขหาไม่ยากครับท่าน ก็ว่างๆก็มาเยี่ยมชมกันนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยยางอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ช่วงเย็นๆหลังเลิกงานคือวันผ่อนคลายที่ดีที่สุดครับ คือเวลาที่ผ่อนคลายได้ดีที่สุด เพราะช่วงนี้อากาศจะเย็นสบาย มีความสุขอย่าบอกใครเลยครับ รับรองดีแน่ๆมาตรงนี้ดีแน่ เยี่ยม